ชาติเสือต้องไว้ลาย ชาติชายต้องไว้ชื่อ เกียรติยศเลื่องลือ ข้าคือทหารปืนใหญ่ กองพันทหารปืนใหญ่ที่ สิบหก กรมทหารปืนใหญ่ที่ หก มีที่ตั้งอยู่ที่ค่ายสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ตำบลโพไส อำเภอศรีสมเด็จ จังหวัดร้อยเอ็ด จัดตั้งขึ้นตามคำสั่งกองทัพบก เฉพาะที่ สองร้อยห้าสิบสามทับยี่สิบเจ็ด ลง ห้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด โดยบรรจุกำลังพล และยุทโธปกรณ์ตามอัตราอนุมัติ เป็นหน่วยพร้อมรบระดับหนึ่ง หน่วยจึงถือเอาวันที่ ห้า พฤศจิกายน ของทุกปี เป็นวันสถาปนาหน่วย เกียรติประวัติของหน่วย เมื่อวันที่ แปด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เวลา สิบห้า นาฬิกา กองพันทหารปืนใหญ่ที่ สิบหก กรมทหารปืนใหญ่ที่ หก ได้รับพระราชทานธงชัยเฉลิมพล โดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร พระอิสริยยศในขณะนั้น ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจแทนพระองค์ พระราชทานธงชัยเฉลิมพล ให้กับหน่วยนะ พระที่นั่งชุมสายบริเวณสนามหน้าศาลาสหไทยสมาคม ในพระบรมมหาราชวัง โดยมีพันโทวิทยา สแกทอง เป็นผู้รับพระราชทาน รายนามผู้บังคับหน่วย ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน มีทั้งหมด สิบเอ็ด ท่าน โดยมีพันโทอิทธิพลกนกาไสย ดำรงตำแหน่งผู้บังคับกองพัน เป็นท่านแรก ปัจจุบันมีพันโทอภิวัฒน์ มูลสาร ดำรงตำแหน่งผู้บังคับกองพันท่านที่ สิบเอ็ด โดยดำรงตำแหน่งตั้งแต่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก จนถึงปัจจุบัน วีรกรรมที่สำคัญของหน่วย ด้านการป้องกันประเทศ เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ได้จัดกำลังพลและยุทโธปกรณ์หนึ่งกองร้อยปืนใหญ่สนาม สนับสนุนกองกำลังผาเมือง ปฏิบัติภารกิจป้องกันประเทศบริเวณชายแดน อำเภอแม่สาย จังหวัดเชียงราย เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ถึงปัจจุบัน ได้จัดกำลังพลและยุทโธปกรณ์สนับสนุนกองกำลังสุรานารี ปฏิบัติภารกิจป้องกันประเทศบริเวณชายแดนไทย กัมพูชา โดยมีเหตุการณ์ใช้กำลังที่สำคัญในสองพื้นที่ดังนี้ ห่วงที่ หนึ่ง วันที่ สี่ ถึง เจ็ด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ จัดกำลังหนึ่งกองร้อยปืนใหญ่สนาม ทำการยิงสนับสนุนการรบปะทะ ในพื้นที่ภูมะเขือและเขาพระวิหาร ช่วงที่ สอง วันที่ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบเจ็ด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ จัดกำลังหนึ่งกองร้อยปืนใหญ่สนาม ทำการยิงสนับสนุน ในพื้นที่ปราสาทตาเมือน ตาควาย และช่องจอม เป็นผลให้ฝ่ายตรงข้ามได้รับความสูญเสียอย่างหนัก ทั้งสองพื้นที่ และนำไปสู่การเจรจาเพื่อยุติการสู้รบกันในที่สุด เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้จัดกำลังพลและยุทโธปกรณ์ หนึ่งพกพัน และ สอง กองร้อยปืนใหญ่สนาม สนับสนุนกองกำลังสุรนารี ปฏิบัติภารกิจป้องกันประเทศบริเวณชายแดนไทย กัมพูชา การรักษาความมั่นคงภายใน เพื่อให้การปฏิบัติการรักษาความสงบเรียบร้อย และการกำกับดูแลความมั่นคงภายในตามคำสั่งของคณะรักษาความสงบแห่งชาติ เป็นไปด้วยความเรียบร้อย หน่วยจัดกำลังพลสนับสนุนภารกิจของกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค สอง ส่วนแยก สอง ดังนี้ เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จัดหนึ่งกองร้อยรักษาความสงบเรียบร้อย สนับสนุนกองกำลังรักษาความสงบเรียบร้อย จังหวัดศรีสะเกษ ปฏิบัติภารกิจช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษ เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ถึงปัจจุบัน จัดกำลังพลชุดมวลชนสัมพันธ์สนับสนุนภารกิจ กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค สอง ส่วนแยก สอง พื้นที่จังหวัดสุรินทร์ และจังหวัดอุบลราชธานี เมื่อวันที่ แปด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หน่วยได้จัดกำลังหมวดสารวัตรทหารจำนวน ห้าสิบ นาย สนับสนุนกองบังคับการควบคุมหมวดสารวัตรทหาร จังหวัดศรีสะเกษ เพื่อปฏิบัติภารกิจแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินด้านความมั่นคง ในพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษ สร้างความมั่นคง และปลอดภัยให้กับประชาชน รวมทั้งสนับสนุนการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินของศูนย์ปฏิบัติการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินด้านความมั่นคง กองทัพบก และศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า กองทัพบก ภารกิจช่วยเหลือประชาชน เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ได้จัดกำลังพลและยุทโธปกรณ์ให้การช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัย พื้นที่อำเภอเสลภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ด เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้จัดกำลังพลและยุทโธปกรณ์ให้การช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัย พื้นที่ สิบเอ็ด อำเภอตอนล่างของจังหวัดศรีสะเกษ โดยส่วนที่กำลังร่วมกับส่วนราชการและประชาชนจิตอาสาในพื้นที่ ในการช่วยขนย้ายสิ่งของต่างๆ ตลอดจนนำส่งอาหารและน้ำ ขนส่งประชาชนตลอดจนผู้ป่วยไปยังโรงพยาบาลในพื้นที่อย่างต่อเนื่อง เมื่อปริมาณน้ำลดลงสู่สภาวะปกติ หน่วยยังคงจัดกำลังพลและยุทโธปกรณ์เข้าฟื้นฟู ทำความสะอาด สถานที่ราชการและบ้านเรือนราษฎร สร้างความตื้นตันใจให้กับประชาชนเป็นอย่างมาก ในขณะเดียวกัน ก็ยังมีบ้านเรือนและสถานที่ราชการเสียหายจากพายุเป็นจำนวนมาก หน่วยจึงจัดชุดช่าง ร่วมกับส่วนราชการในพื้นที่ เข้าช่วยเหลือซ่อมแซมบ้านเรือนราษฎรที่ได้รับความเสียหาย ซึ่งตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก หน่วยได้ดำเนินการซ่อมแซมบ้านเรือนราษฎรแล้วเสร็จ จำนวน สามสิบสี่ หลัง เป็นที่เรียบร้อยแล้ว จัดกำลังพลบริจาคโลหิต เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลให้กับสภากาชาด จังหวัดมหาสารคาม และจังหวัดร้อยเอ็ด และประชาชนที่เดือดร้อนอย่างสม่ำเสมอ โครงการ เจ็ดสิบสอง บ้านทหารไทย ผู้บังคับกองพันทหารปืนใหญ่ที่ สิบหก กรมทหารปืนใหญ่ที่ หก เป็นประธานในพิธีมอบบ้านให้กับทหารใหม่ ถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในปีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ครบ หก รอบ เจ็ดสิบสอง พรรษา จำนวน สอง หลัง หลังที่ หนึ่ง อำเภอดอนตาล จังหวัดมุกดาหาร และหลังที่ สอง อำเภอดอนจาน จังหวัดกาฬสินธุ์ โดยพลทหารกิติศักดิ์ หงส์มณี และพลทหารบงกฎเพชร มีปัญญาได้สมัครเข้ามาเป็นทหารกองประจำการ และมีความประพฤติดี มีระเบียบวินัย แต่ทางบ้านมีฐานะค่อนข้างยากจน ประกอบกับบ้านที่อยู่อาศัยหลังเก่านั้นทรุดโทรมเป็นอย่างมาก หน่วยจึงได้จัดชุดช่างเข้าดำเนินการปรับปรุงซ่อมแซมให้แล้วเสร็จ และส่งมอบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ภารกิจถวายความปลอดภัยจำนวน สี่ ครั้งดังนี้ หนึ่ง เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้จัดตั้งกองอำนวยการถวายความปลอดภัยแด่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี สอง เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้จัดตั้งกองอำนวยการถวายความปลอดภัยแด่ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญา สิริวัฒนาพันวดี สาม เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้จัดตั้งกองอำนวยการถวายความปลอดภัยแด่สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมังกูลสิริวิบูลราชกุมาร โครงการทหารพันธุ์ดี ศูนย์ผลิตภัณฑ์ปลาน้ำจืดพระราชทาน เพื่อนช่วยเพื่อน พื้นที่อีสานใต้ ป หกพันสิบหก สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี มีพระราชดำริให้กองพลทหารราบที่ หก โดยกองพันทหารปืนใหญ่ที่ สิบหก กรมทหารปืนใหญ่ที่ หก จัดตั้งโครงการเพาะพันธุ์ปลานิลจิตรลดา เพื่อนช่วยเพื่อนภาคอีสาน เมื่อวันพุธที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบสาม โดยมีวัตถุประสงค์ ดังนี้ หนึ่ง ผลิตภัณฑ์ปลานิลจิตรลดา ถวายแด่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า สำหรับพระราชทานให้กับประชาชนในพื้นที่ภาคอีสาน สอง เป็นแหล่งเรียนรู้ในการผลิตพันธุ์ปลานิลจิตรลดา ให้กับกำลังพลข้าราชการ ครอบครัว และประชาชนทั่วไปที่มาศึกษาดูงาน จากเกียรติประวัติอันดีงามจากอดีตจนถึงปัจจุบัน หน่วยได้รับมอบภารกิจที่สำคัญสำคัญจากผู้บังคับบัญชาอย่างสม่ำเสมอ ซึ่งเป็นที่ประจักษ์แล้วว่ากองพันทหารปืนใหญ่ที่ สิบหก กรมทหารปืนใหญ่ที่ หก เป็นหน่วยหนึ่งของกองทัพบกที่มีศักยภาพสูง และมีความพร้อมที่จะพัฒนาในทุกๆด้าน ดังวิสัยทัศน์หน่วยที่ว่ามุ่งเน้นการปฏิบัติงานอย่างเป็นระบบ และมีประสิทธิภาพ ควบคู่กับการพัฒนากำลังพล พัฒนาหน่วย เพื่อผลลัพธ์ที่มีประสิทธิผลอย่างยั่งยืน